สวัสดีนะครับพบกับพงษ์อีกครับนะครับโน้ตประตูห้านะครับ
เออ อ่ะ รุ่นต่อไปนะครับเป็นเอโร่
วันนี้วัน
เอา
ที่สี่นะครับเก็บคะแนนสนามสุดท้ายนะครับ
ทำไมพอเดือนไม่เอาเสื้อไปเอาทำไมที่สี่
ที่สนามดอนลังกานะครับสองวันติดแล้วนะครับ
โอ้
มาดู
ย นึกว่าเอาเสื้อนะครับที่แปดได้ที่สุดท้ายนะครับได้เสื้อจาก
รุ่นต่อไปนะครับเอนดูโร สกลนครครับ
อาริยาข่าวนะครับก้าลุยก้ารอ
วันนี้ก็มันนะครับ รุ่น
โอ้ยสุดยอดนะตีหัวเข้าเส้นชัยนี่
engine สตาร์ทแล้วครับ
โอ้ย เอาแค้นขนาดเดินสนาม โอ้ยตามมาตามมารอบสุดท้าย รุ่นนี้ห้ารอบสนามนะครับห้ารอบสนามกับเอ็นดูโรมือใหม่สกลนคร
ห้ารอบ
นะครับ มีไฟเชอร์จากพีจีคอปเตอร์
กำลังจะปล่อยตัวนะครับไป ห้าวิ
แล้วรุ่นต่อไปจะเก็บคะแนนหกสิบเอ็ดปีขึ้นไปนะครับ หกสิบเอ็ดปีขึ้นไปนะครับ
ดูการปล่อยตัวนะครับ
ภาษามวยเขาเรียกเต็มคาราเบลเออ โลกมือใหม่สกลนคร อย่าแสดงอย่าแสดง มึงเบาพิธีไอ้คนว่านี่
เราจะปล่อยตัวนะครับ
อ่า ห้ารอบสนามโลกสกลนครนะครับ
สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ
ดูรถเบอร์สามหกรถเบอร์สามหก
สิบห้าวิขึ้น
เฮ้ยสนามนี้เบอร์สามลงเว้ย <laughs> อ่ะเป็นรุ่นเก็บคะแนนนะครับเป็นรุ่นเก็บคะแนนหกสิบเอ็ดปีขึ้นไป
รถประมาณเกือบยี่สิบคันนะครับ
ไอ้เนี่ย คันนำเนี่ย ถ้าดูสติ๊กเกอร์จะเป็นปิโตนัทส่งเข้าประกวดหรือเปล่า เออทีมงานของเสียเบียร์หรือเปล่าผมไม่มีรายชื่อส่งมาให้ผมเลยโพย <laughs> เออ ที่สองน่าจะเป็นตองหนึ่งนะครับโตโต้บอนไซ ที่สามหนึ่งศูนย์แปด น่าจะเป็นทีมสว่างนะครับสามสี่ ห้าน่าจะเป็นจ่ายเอก นะครับ
ที่หนึ่งที่สองนะครับ
สองหนึ่งนะครับเฮ้ยเบอร์สิบเอ็ด ธีรพัฒน์ประเสริฐนะครับนำอยู่นะตอนนี้นะครับ เอนดูโรสกลนครยี่สิบคันเต็มเกตสตาร์ทนะครับ อ่ารอบสนาม รอแปดหนึ่งสองอย่างเดียวมันไม่ลง ไม่ลงเอาเงินมาอัดฉีดเดียวนี้อ่าพวกนี้ไปไม่เสียเงินมันอยู่ไม่สุขเลยเนี่ยยายหวีเตรียมเงินสดไว้ห้ามรับโอน ผมรับเงินจากท่านไปแล้วนะครับรุ่นสายฝุ่นเตรียมถ้วยไว้แล้ว ยังไม่ได้มอบให้รองโง่ เงินอยู่ในเป๋าผมนี่แหละ เพราะผมไม่ให้สมัครหน้าเกตเดี๋ยวรถไม่เต็ม <laughs> อ่ายังเป็นธีรพัฒน์นะครับ ที่สองเป็นโตโต้บอนไซ เบอร์ที่หนึ่งเบอร์ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า เป็นรถปิโตนัสใช่ไหม เบอร์มันยังไง สองเบอร์หนึ่งโตโต้ ที่สามหนึ่งศูนย์แปดที่สี่จ่าเอก ที่ห้าหกสิบเก้า ตักแมนนะครับเมื่อวานแมนทำพิษ โอ้โหเบอร์สามธรรมดาแล้วมันไรล่ะ เออ จริงแล้วขาดสีสันรถเบอร์สามสิบหกไม่ลงนะครับเพราะเป็นฝ่ายจัดไปแล้วนะครับ รองซุปเปอร์มีรถดีด้วย ปูโป้หรือเปล่าเจ็ดห้าห้าดิ
ก็ยังเกาะกลุ่มนะครับ กลุ่มท้ายๆกลางๆก็ยังเกาะ
นะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดจะเป็น
แต่กลุ่มผู้นำก็ยังห่างๆแล้วนะครับ
โตโต้นะครับเอบีไทส่งเข้าประกวดตอนนี้ยังนำยาวมันเลย และที่สองเป็นเบอร์หนึ่ง ฝุ่นตลบกบตลาด โดดสุดนะครับเอนดูโร ยอมที่ไหนล่ะเออ เอา มันใส่เสื้อไอ้เพลินขับรถไอ้เพลิน ประพัดว่าไงยังอยู่ที่สี่อยู่นะครับเราซ้อน ที่ห้าลงมาเป็นจ่าเอก สามสี่หกเป็นน้องแดง รุ่นต่อไปนะครับเป็นหกสิบเอ็ดปีขึ้นไปเก็บคะแนน
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ